ใส่บ่ทันแล้วครับผม โดนแล้ว โอ้ปลาดุกครับผม นี่กันโอ้โห โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุกเบิ้ง ข้างกันกับปลาดุกครับผม นี่ครับ นี่ นี่ครับยังไง คอตายเบิด ครับผมกับสวัสดียามแลงๆพี่น้องครับมื้อนี้พาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องครับ มาลอง มาปักเบ็ดครับผมเบ็ดห้าสิบ กว่าหลังกับเหยื่อ ใส่เดือนครับผม นี่ละไม้ฮะ ไก่สิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย มากับมาคำครับ ส่วนที่ใส่แล้วก็คือสิมืดพอดีพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ก่อนเด้อ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งไม้ก่อนครับ คุณฟังทั้ง ปลากล้วยนั้นเป็นห้วยครับผมเป็นคลอง อ่าคิดว่ามันสิขึ้นมาหากินรอดนี่ครับผมปลา นี่ครับ อ่ะพอแล้วก็เริ่มใส่ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นตอนยามครับ ใส่บ่ทันแล้วครับผม โดนแล้ว โอ้ปลาดุกครับผม นี่ ปลาดุกปลาดุกอ๋อ ตัวงามเลยพี่น้องเลย นี่ครับผม ปลาดุก นี่ครับ มันๆครับผม นี่ตัวนึงครับปลาข้อน้อย เป็นรุ่นจิ๋วครับผม ตัวนึงครับ ข้อน้อย รุ่นกำลังปน กินเลิกครับผม บ่ค่อยรอดครับ สามแต้มครับ ข้อน้อยครับ ใส่เหยื่อจมนะครับ กินเลิก นี่ครับผม เอาพอได้ปนอยู่ อีกตัวนึงครับปลาข้อน้อย นี่ ตัวนี้เกือบหลุดครับ ติดอีกแล้วครับเนี่ย โอ้ รุ่นนี้พอได้อยู่ครับ เอ้าหลุด หลุดครับผม บ่ได้บ่ได้มันกินปลาหมอครับ อันยังอยู่กันท่านครับผมนี่ ได้เสยอะ ถือว่ามัน ตัวนี้ตัวงามอยู่ครับ ดินแห้งครับผมหลังนี้ ดินแห้งอยู่ เบิ่งตัวซ้ำใดครับ อ๋อเป็นกบ พี่น้องเอ้ยได้กบเสย โอ้ มันมันครับผม กำลังใส่แล้วครับผมนี่ ยามกลับมาได้ กบได้ปลาหลายตัวอยู่ครับ บ่ได้เอาของไป นี่ครับปลาดุกกับตัวงามอยู่ ปลาดุก ปลาเค็งน้อยก็ติดครับ ปลาคอ คอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปลาคอหกตัวปลาดุกตัวหนึ่งครับผมแต่ก็กบ อ่ะเดี๋ยวอีกจากชั่วโมงหนึ่งครับผมไปเบิ้งรอบแรก อันนี้ก็ได้ พอได้อยู่ครับตอนนี้ก็ได้เวลา ยามเบ็ดครับผมรอบแรกรอบหัวค่ำเนาะ กับรุ่นน้ำกันครับผมว่าสิมานบ่มาน ตอนนี้ประมาณ ทุ่มกว่าๆพี่น้องครับ ออกยามรอบแรก อย่างดิ้น โอ้ถือครับผมปลาข้อน้อย โอเคครับ หมดรอดครับ นี่ครับ นี่ ตัวหนึ่งครับปลาข้อน้อย นี่ครับ ได้หลายตัวก็ดีครับผม ปลารุ่นใหม่ นี่ครับ เหยื่อใส่เดือน ใส่ไว้คือเก่า ดิ้นอยู่ครับ อยู่บ่ โอ้อยู่ครับผม ตัวปลา ข้อน้อย เดียวกันเบิด ปะโถ กินเลิกครับผม ตัวนี้แห้งตัวน้อยครับผม เสร็จละ เอาหลุดไปแล้วเฮ้ย เป็นยังครับ ปลาโคตรน้อย อืม เนี่ย <laughs> ตายแล้วครับผม ปลาคอน้อย น้อยดีครับ นี่ตัวน้อยกินตัวน้อยฟังนี่ก็ถึกนะครับ ใช่ละ ฟังนี่แห้งน้อยครับ ว่าเป็นตัวใหญ่ เอา ตัวน้อยก็เอาครับผม พอได้ปนได้ตากแดด กินเลิก บรอด ปลาดุกครับผม โอ้ย หลุดครับ คาบซื้อๆ กินบ่เนี่ย รอบคำแห่งน้อยลงน้อยลง นี่ครับผม ปลาข้อน้อย รวมๆกันไปครับ คือมีแต่รุ่นจิ๋วเลยครับ บ่มีตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ ใหญ่กว่าปมือหน่อยหนึ่ง หลังนี้เบ็ดสงโกงครับผม แต่ว่าบ่เห็นปลาดิ้น อ๋อ หลุดครับผม นี่ครับเลือดติดอยู่นี่ครับผม บ่ได้ นี่เป็นปลาดุกครับผม นี่ ปลาดุกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวงามครับผม โอ้โห กินเลิกคือกันครับ ตัวนี้ได้ตัดสายครับผม เลิก อ๋อ ปลาดุกตัวที่สอง ไม่เลยครับ ปลาข้อน้อย นี่ครับผม เสียงดิ้นครับ เสียงดิ้นเสียงดิ้น ตัวใหญ่ปะ โอ้ดินดังแหง ดินแหงซื่อๆเนี่ย เลิกเก่า นี่ครับผม อ่ะสะสมไปเรื่อยๆครับ ผลงานรอบแรก โอ้ยพอได้อยู่เสียดายตัวตัวน้อยครับผม ปลาคอ หลายปลาดุกสองตัวครับผมหลุดตัวหนึ่ง ปลาดุกเอา ตอนนี้เหยื่อผมก็เบิดแล้วครับเดี๋ยวอีกรอบนึงผมเก็บกลับบ้านนะครับผม นี่เหลืออยู่สองสามตัวครับ ยามอีกรอบเด็กรอบนึงครับผม แล้วก็เก็บเลย อ่ะค่อยลุ้นน้ำกันครับอีกจากชั่วโมงหนึ่ง ครับผมไปเบิ้งเบ็ดรอบสองครับผมรอบนี้ก็ คือสิได้เก็บกลับบ้านครับผมเพราะว่าเหยื่อก็ ผมมีเปลี่ยนแล้วครับ นี่ก็ประมาณสามทุ่มสามทุ่มกว่าๆครับผมเดี๋ยวรอบนี้เก็บกลับบ้านเลยนะครับ หลังนี้บอกหอยกินเหยื่อครับผม หอยหลายครับผม แต่ว่าหลัง ถือปลาเขาหน่อย ตัวน้อยๆครับ บ่ใหญ่ ปลาแถวบ้านมีมีแต่รุ่นนี้ครับ ปีกายนี่น้ำคลองมันแห้งนะ นี่ครับ เป็ดก็เก็บครับผม ปลาลูกคอก นี่ครับ เอา เอาไปตากแดด สิบมี ถืออีกแล้วครับนี่ คือสิบ่มีตัวใหญ่ครับผม ปีนี้ รุ่นนี้ครับผม ถ้าตัวใหญ่นี่ก็คักอยู่พี่น้องครับ นี่เลยครับ คอกเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน ตัวนี้บ่เลิกปานใดครับ สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับ ไปเรียบร้อยครับผม นี่ครับ อ๋อ ปลาดุกมาแล้ว ปลาดุกตัวที่สาม กินเลิก ปลดได้ครับผม โอ้ ประมาณครับ เอาแล้ว ปลาดุกครับผม นี่ครับ ปลาดุกปลาดุก อ๋อ กินเลิก อืม ปลดบ่ได้ครับผม ตัดสายเลย ปลาดุกตัวที่สี่ อ้าวเริ่มมาแล้วครับผมบัดนี้ นี่หลุดครับผม บอยู่ครับ แต่ว่าฟังนี่ <coughs> ถึกนะครับ อ้าวหลุดไปแล้ว เฮ้ย บ่ได้ครับ ไม่ได้ครับผม โอ้ยปลาคอ ตายแล้วครับ เข็ง ครับผม เข็งตัวน้อย ดินแห้งแท้ เอาตัวซ้ำนี่ก็บ่บ่มีตัวเอา นี่เป็นหมองอื่นเพิ่นกับบ่เอานะครับ หมองเพิ่นปลาตัวใหญ่ กินแล้วเปิด บลอดครับผมแพตากแดด กินคือปลาดุกครับผม โอ้ปลาดุกไหมแล้วครับผม ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกเจ้าเจ้า อืม ได้การอยู่ ปลาดุกหน้าเหลียงอุ้ยหุย ตัวนี้กินบ่เลิกครับผม อ่าปลดได้ครับ นี่ครับผม อ๋อรอบดึกได้ปลาดุกครับผม รอบนี้ได้ปลาดุก จากตัวละสาม เรียกออกเรียกครับ อู้เสียงดิ่นอยู่ โอ้ปลาดุกอีกแล้วครับผม ปลาดุกปลาดุกอู้ปลาดุก ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ อืม นี่ครับผม กินแล้วครับ อืม ตัดสายครับผม อ๋อ ผ่านมันครับ โอ้นี่ครับผม ปลาดุกครับ ปลาดุกเบิ้ง ห่างกันกับปลาดุกครับผม นี่ครับ นี่ เอา มาแล้วครับผม เอาฟังนี่ก่อน บานขี้ยา อืมนี่ ปลาดุกกินรอบดึกครับผม อืม กินเลิกคือกันครับ ปาดซ้าย นี่ปลดบ่ได้ครับผม เอาละครับผม อีกตัวหนึ่ง หลังตรงข้ามกันครับโอ้โห โอ้ หมานปลาดุกอันนี้บ่เลิกครับ นี่ เอาละ โอ้หมานคักพี่น้องไม่ได้ ปลาดุกดุได้ปลาดุกหลายตัวครับ เอาละครับ ปลาคอครับผม อืมอืม อืม ตัวนี้หน่อย โอ้ ปลด ปลาข้อนี่บ่รอดหรอกครับ อ่ะนี่ครับผม ตัวนึงครับผม อีข้อหน่อย ปลาข้อนี่กินดีครับแต่ว่าตัวน้อยไปหน่อย ตัวเป็นไง อ๋อ ครับ ตัวนึงครับผม ข้อน้อย ตัวใหญ่คือสี <laughs> เบิดครับผม นี่ตัวน้อย บลอด โอ้ สองโลครับผมเนี่ย บ่ขาด มือนี้ มันมานะครับผม ตัวสุดท้ายครับผม ดึงอยู่แต่ว่าบ่ถึงครับ เหยื่อหลอด อ้าว เก็บกลับบ้านนะครับ ทำนี่ก็ คักเติบอยู่พี่น้องครับ หนักตึงเลย เป็นห้าสิบกว่าหลัง มาอยู่พี่น้องเอาไปสรุปผลงานอยู่บ้านครับผม เดี๋ยวเทให้เบิ่งเด้อ นี่ครับแนวใด คอตายเบิดครับผม นี่ กบ กบเอาใส่ของไว้ครับ ปลาดุกปลาดุกนี่เป็นอยู่ ปลาคอนี่คือสิแหล่ตากแดดครับผม ใส่หน่อยตายแล้วครับ เอานี่ครับผมเดี๋ยวเอาไปมือหนาหาเหยื่อไปหลายๆครับผม มือนี้เอาเหยื่อกับหายากคือกันครับช่วงนี้ อ่ะพอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ มันๆครับนี่ ปลาดุก